ว่าเมื่อคืนกูทำไปเพื่ออะไรวะ
อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส อย่าไปสนใจ พวกเองชอบร้องเพลงนี้ให้พี่ฟังไม่ใช่เหรอซีซั่นก่อนอะ
ผมไม่ได้ร้องครับ
ไม่เองเคยร้อง พี่คิดปกติเชื่อปกติใจเย็น
ไม่เกี่ยวผมก่อน
ไม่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 กำลังหาดูอยู่ว่ามันมีตัวไหนที่ยังไม่ได้ใส่เสร็จไหมบ้างมีตัวนี้ตัวเดียว
โอ้นี่คือกาแบบว่าพร้อมเล่นทุกตัวใช่ปะ
ไม่มันบางทีแบบเอาไปโซโล่เล่นขำๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ จะเซตไว้แล้วก็ไม่ได้ลงไม่ได้ลงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่แบบจัดไว้เฉย
พี่แทบไม่ค่อยได้ถ้าเมื่อก่อนพี่ก็ทำแบบนั้นแหละเตรียมเซตไว้ทุกตัวแบบ
คุณอยากให้ทุกคนมารวมที่จุดฟาร์มของผมเลยหรือไงครับคุณถามหน่อยเถอะ
บางที
ใช่แล้วล่ะ
แค่นี้ไม่ยังสรรสาไม่พอเหรอบางตาไม่พออกันอยู่5 ตัว
เอาก็ เฮ้ยข้อมูลดีๆมันต้องแบ่งปัน
อย่ารู้ไหมไอ้ห้องสมุดไอ้ห้องปรุงยาบางตาไม่อยู่5 ตัว
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเผื่อครั้งหน้า GM ปรับเขาก็จะได้ลดกรอบรูปลงไงว่าอาจจะแบบไม่การันตีแล้วนะ <laughs> แต่คนก็ยังมาเยอะเหมือนเดิม
อย่าคือแบบมันไม่ลงแล้วแบบไอ้ห้องแดงอ่ะมันไม่ไปกันแล้วอ่ะรู้ไหมตอนเนี้ย
ใช่น่าจะไม่มีคนเลยไปห้องแดงคือห้องแดงมัน ถ้าไม่ไปตีบอสไอตัวผีอ่ะ
มันไม่ได้อะไรเลยจริงๆ
ก็ไม่รู้ อืม
ตอนเนี้ยห้องแดงมันเป็น safe zone ไปแล้วอ่ะรู้ไหมคุณเดช
โอเคโอเคเสียเวลามาเยอะโอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEAD IN GAMER กับผมเดชแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gold and Glory กันด้วยนะครับวันนี้พาพวกมาด้วย2คนครับก็คือตัวของคิรัวกับไอไมล์นะครับผมนะและวันนี้ครับผมก็คือผมจะพาไปไกด์ตำแหน่งจุดฟาร์มเงินแบบการันตีนะครับแบบว่าพารวยได้แน่นอนนะแต่ว่า ในโหมดปกติเนี่ยมันไม่การันตี drop นะครับผมคืออย่างนี้ถ้าเป็นในโหมดยากครับจะการันตีว่าคุณจะเจอกรอบรูปในห้องสมบัติที่คุณใช้กุญแจเปิดแน่นอนอย่างน้อย2รูปนะครับผมแล้วแต่ห้องนะบางรูปก็มีกรอบเดียวบางรูปก็มี2กรอบนะครับผมทีนี้ถ้าเป็นโหมดยากเนี่ยมีโอกาสที่จะการันตีออกเป็นทองด้วยต้องขอไป การันตีสีม่วงแน่นอนและมีโอกาสออกเป็นทองนะครับผมรวมถึงมีโอกาสเจอของแดงในห้องด้วยใช่ไหมคุณไมค์
ก็ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณต้องเตรียมมาคือกุญแจม่วงนะครับแล้วก็กุญแจทองนะเผื่อถ้าเกิดคุณจะเอาไปเปิดห้องพิเศษแต่หลักๆคือใช้แค่กุญแจม่วงก็ได้แล้ว เอาล่ะครับเราเกิดตรงนี้นะครับซึ่งมันใกล้กับห้องแรกมากครับผมก็คือห้องNight Art นะครับ Night Art Chamber นะครับผมไปเลย
ครับ
Night Art Chamber ครับเป็นห้องแรกครับที่เราต้องใช้กุญแจ
วิ่งผ่านเลย วิ่งผ่านไปเลยไม่ต้องเคลียร์มอน วิธีฟาร์มให้เร็วอ่ะวิ่งผ่านไปเลย
โอเคครับแล้ว ออก ว้าวอัศจรรย์มากครับขี้รัวเปิดมาก็ไม่บักครับผมว่าโหหายากหายาก โอเคครับจะเป็นห้องนี่เลยครับใน Art Chamber นะครับห้องหน้าตาแบบนี้บันไดทางลงเป็นแบบนี้ให้เดินมาที่ห้องนะครับคุณต้องใช้กุญแจม่วงในการเปิดนะครับผม ชึบ แล้วก็รอบนี้ไม่การันตีรูปภาพนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่ผมไปลงโหมดยากให้ดูว่ามันมีทั้งได้กรอบม่วงแล้วก็กรอบทองนะครับผมนะแต่อันนี้คือผมจะมาพาดู location ก่อนนะครับ ชึบ ตรงนี้นะครับจะมีของวางไว้อยู่นะครับผมก็ถ้าเป็นในโหมดยากก็มีโอกาสเป็นของม่วงของทองซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับผมรวมถึงกล่องแล้วก็ของในห้องมีโอกาส drop ของแดงด้วยนะครับผมใช่ไหมครับคุณทำไมเพราะคุณได้คาถาไป ไม่ต้องมาเงียบ ห้องต่อไปครับผมเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าที่ดีเนี่ย มีห้องรับรองครับผมห้องรับรองที่มีบอสอยู่ตรงนี้นะครับใช้กุญแจเปิดกับ Alchemy Workshop เราวิ่งขึ้นบนก่อนนะครับเราวิ่งขึ้นบนก่อน เราจะไปห้องรับรองก่อน ห้อง Specter ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับห้องสามเหลี่ยมที่มีผีเฝ้าเนี่ยต้องนี้ใช้กุญแจทองในการเปิดใช่ไหมคุณไมค์
ใช่ครับแล้วแนะนำให้ไปให้มาห้องที่สองอ่ะให้ไปห้องม่วงก่อนแล้วค่อยมาห้องนี้
และ ก็คือให้เคลียร์ห้องม่วงก่อน
เพราะว่า ใช่ครับแล้วค่อยมาห้องนี้
เพราะผีจะวิ่งตาม
ถ้ามาห้องนี้ก่อนไปเกิดไปก่อนใช่ครับ
ใช่เพราะผีมันจะวิ่งตาม
แล้วก็จะตายคืน แต่ถ้าจะมาห้องพวกนี้ให้จำไว้เลยว่าต้องเจอแบบไม่หนึ่งก็สองคนอ่ะบางตาอาจจะมากันครบเลย
ก็ ถ้าจะมาวิ่งคนเดียวเนี่ยแนะนำเซตหรือว่าคลาสไหนครับ
ทั้งห้องอะ แนะนำว่าให้เล่นคล้ายที่ผมเล่นอยู่ไม่ก็อัศวิน
อัศวิน speedrun แบบผมใช่ไหม
ใช่ครับ แต่แนะนำว่าอย่าเอาชุดแบบพวกชุดวิ่งมาเอาชุดแบบที่เอามาสู้จริงอ่ะ
เพราะว่าเผื่อในกรณีต้องบวกกับคนด้วย
ไม่ได้เผื่อครับการันตีเจอ
<laughs> พูดทำไมวะเนี่ย
ก็มันการันตีเจอจริงๆอ่ะ บอท
บอทใช่ไหม มาใส่หน่อยก็ได้ เอ๊ะ ไปก่อน
เออเมื่อกี้เราโดนอะไร
เดี๋ยวอยาก เดี๋ยวเผื่อได้คะแนนแรงค่อยกลับมาหา
กี่ทางครับ
ครับแป๊บนึงครับ โอเคห้องวงกลมๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงตรอกจะมี archer ยืนอยู่ถ้าเป็นโหมดยากก็คงเป็นบอสหอกนะครับผมไอมอนหอกถ้าผมจะไม่ผิด เป็นห้องกุญแจนะครับตรงนี้ตรงห้องรับรองนะครับผมห้องที่เป็นไข่2ลูกนะครับผมนั่นแหละ โอเคเนาะ เปิดไป อาจจะ สุบใครได้ มันจะมีกรอบรูปวางอยู่นะครับแล้วก็มีสมบัติ ไม้เปิดได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ไปตีคนก่อน ขี้เป็นไรวะ
มันโดนคนฆ่าเมื่อกี้
พี่ระวังพี่คนทั้งที่เลยพี่ มีที่คนทั้งที่นะ
โอเคโอเค
โอเค
มายจะวิ่งไปชุบเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปชุบกีกัน โอเคห้องนี้เรียบร้อยทีนี้เราจะต้องไป Alchemy Workshop Throne Hall ใช่ป่ะเราลงตรงนี้ วิ่งนำไปเลยวิ่งนำไปเลย
Well done.
เอ้ยเพื่อนรอบหน้าก็ตามมาดีๆนะเพื่อนเดินตามสูตรมาเลย
กูอยากจะเดินแยกฟาร์มเข้าใจไหมกูเดินตามกูคิดว่าจะได้ฟาร์มไหมล่ะไม
<laughs> เรามาทำคลิปกันไงไหม
กูอยู่แล้วเพื่อนกูไม่ได้มึงฟาร์มหรอกเพื่อนเอ้ยกูมีเงินอยู่600,000นะเพื่อน
นี่จะมาทำ quest ให้
ไอคนรวยไอคนดวงดีไอคนกดการใช้แล้วได้ skin
เออมันการันตีแถว15 ถึง 20 ครับ
You're a lifesaver.
โอ้ยกับผมเล่นเยอะ เรายังไม่เจอต้นคริสต์มาสเลยใช่ไหม
ผมเจอไปแล้วต้นหนึ่ง
หาต้นคริสต์มาสเหรอมีอยู่มีอยู่มีอยู่มานี่มานี่
มีจุดการันตีปะ
มีดิมี
อ๋อไอห้องทางระบายน้ำตรงนี้ใช่ไหม
ที่ผมเจอ
มามาตีหน่อยดิมาตียูนะ ทุกคนมาเดายามา
ไหน
เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับมันผมเจออยู่3 จุด
เฮ้ยมีของทอง
มีคนมา
drop ตรงนู้น
เนี่ยครับห้องเนี้ย
ของทองดีเลย
อยู่ตรงไหน
ห้องปรุงยาครับห้องปรุงยา
เดี๋ยวเราจะไปกรอบรูปกันใช่ไหม
ก็ใช่ครับ ไม่อยากมาตีคนสักหน่อย
แล้ว คริสต์มาสล่ะ
ขอดูก่อนมาไว้ทีหลัง
อันนี้ Alchemy Workshop นะครับนี่มันจะมีกรอบรูปอย่างนี้นะครับผมสีม่วง
Well done.
แล้วก็เปิดหัวสิงโต ตรงนี้จะมีของวางอยู่นะครับบางทีก็เป็นของทอง
Item here.
เดี๋ยวผมจะเอา footage ของตัวในโหมดยากให้ดูด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเราใช่ปะ
ทำอยู่ดีอะ
Well done.
เมื่อกี้เห็นแวบๆ
Well done.
พอแล้วครับ
ม่วง <laughs> 2 เม็ดไปหมดตี้
อืมเกือบตายแล้วเมื่อกี้
อ้าวนักอ๋อ นักรบเราอยู่นู่น
อ่าตัดสบายเลยครับจะตัดออกก็ได้นะอันนั้นผมตัดออกเลยก็ได้ เพราะอันนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เหมือนกันนะครับ
ฮ่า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 
เชื่อผมไหมเจ้าของวันเกิดมันไม่ได้จำด้วยซ้
Well done.
ม่วงม่วงม่วง
ำใช่ครับมันม่วงครับ มันม่วงหมดเลยอะเสียดายจังมันม่วงหมดเลย <laughs> มันม่วงหมด เนาะเนาะมันม่วงหมดเลยเนาะ
เอ๊ะ อื้อหือ
มันม่วงครับมันเป็นสีม่วงไม่ต้องเก็บก็ได้
แม่ ถ้าคุณไม่มาเดินตรงนี้ผมกะจะออกประตูไปแล้วนะจริงๆ
เหี้ยกูไม่โอ้ ไม่
ขอบคุณนะครับคุณหมายเพราะคุณนั่นแหละ ช่างลึกซึ้งเหลือเกิน
ไม่ลึกซึ้งครับ <laughs> ต้องเปิดก่อนจะไม่ได้เปิดจริงๆครับ
ห้องนี้ไม่มีรูป
ผมจะเปิดแอร์
ห้องนี้มีรูปภาพปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีมันจะมีโอกาสต่อพวกของทองกับของแดงมากกว่า
มันวางอยู่ตรงไหนอะ
มันจะวางอยู่เลยครับมันจะวางอยู่เลยไม่ได้อยู่ในกล่องทองอ่ะ ผมเลยแนะนำให้ว่าให้คุณแบบไปเดี๋ยวไถหน้าดู แม่งโคตรเสียเวลาพวกมึงเลย
เจอแอปเปิลม่วงอะ คน
Retreat!
คนเหรอ
โจร โอเค
เอาจริงเมื่อคืนผมไม่น่าบอกคุณเลย
เอาเพลง Happy Birthday ลงด้วยไหม
เออไม่ต้องก็ได้มั้งน่าอาย เจ้าของวันเกิดจำไม่ได้เลย
Happy Birthday to you Happy Birthday ให้คุณไมค์เนี่ยนะครับ
เจ้าของวันเกิดไม่รู้ซ้
เมื่อวานนี้ที่เขามาบอกข้อมูลนะวันเกิดคุณไมค์พอดีครับผม แล้วคุณแม่ก็บอกว่าให้ร้องเพลง Happy Birthday ด้วย
แต่เดินคือจริงมากเลย
ำเรียกไหมว่าเจ้าของวันเกิดไม่รู้เลยซ้ำว่าเป็นวันเกิดตัวเองอะ
พี่กะว่าจะไม่พูดถึงเพลงนี้แล้วนะ
เลย จริงมากเลย
และห้องทั้งหมดที่ผมพาไปนะครับ เป็นจุด drop พิเศษของตัวไอเทมสมบัติภาพวาดนะครับผม ซึ่งตัวของโหมดปกติเนี่ยจะไม่การันตีนะครับ มีโอกาสที่คุณเปิดเข้าไปจะเจอกรอบรูปแขวนอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นของม่วง ถ้าโชคดีผมไม่รู้ว่าจะมีของทองหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนตัวโหมดยากนะครับ จะการันตี 100% ว่าในห้องที่คุณเข้าไปนะครับ จะมีกรอบรูปแขวนอยู่ครับ เป็นระดับม่วง แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นทอง ให้คุณสังเกตว่าตัวรูปที่แขวนอยู่นะครับ ตัวกรอบมันเนี่ยเป็นสีขาวหรือว่าสีทอง ถ้าเป็นสีขาวคือของม่วง 100% ครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีทองก็คือสมบัติทอง ซึ่งสมบัติทองในตลาดเนี่ยจะอยู่ในประเภทวัฒนธรรมนะครับผมนะ แล้วก็มีคนวางขายกันระดับ 99 บวกนะครับผม แล้วก็ราคาลดลงเรื่อยๆเลย ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ประมาณ 75,000 แล้วก็ มาอยู่ช่วง 65,000 เนี่ยถือว่านิ่งไปมากๆแล้ว แต่ผ่านมา 2 วันครับ ตอนนี้เนี่ยลงมาอยู่ที่ 45,000 แล้วนะครับ ถือว่าลงมาค่อนข้างไวนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับผมยังเห็นมันอยู่ 55,000 อยู่ ตอนนี้ก็มันแทบจะตีได้ว่าลงวันละหมื่นเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าคนรู้กันเยอะมากแล้วในตอนนี้ เพราะงั้น ผมแนะนำในกรณีสำหรับคนที่ต้องการหาจุดฟาร์มเงินแล้วกันนะครับผม ก็คุณสามารถไปห้องเหล่านี้ได้ในโหมดปกตินะครับผม แค่คุณได้กรอบรูปม่วง 2 อันเนี่ย แล้วก็เก็บของเพิ่มเติมในห้องเล็กน้อยเนี่ย ก็ถือว่าได้รอบออกมาเนี่ยเกือบหมื่นนึงแล้วนะครับผม การันตีรอบนึงเกือบหมื่นได้เลยนะครับผม อันนี้คือสำหรับการทำ speedrun เก็บกรอบรูปแล้วออกเสาเลย รอบนึงไม่ถึง 10 นาทีนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเค คุณอยากจะได้มูลค่าที่มากกว่านั้น แล้วก็อยากจะได้ของทองก็ลองไปเสี่ยงดวงดูในโหมดยากของการกดโซโล่นะ ไม่ว่าจะเป็นการเอา Warrior ไปวิ่ง เอาโจรไปเล่นนะ หรือว่าจะเอาเป็นตัวของคลาสใหม่ Oracle นะครับ ไปเดินก็ได้แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ท่านนะ อันนี้ผมแค่เป็นไกด์ตำแหน่งแนะนำเฉยๆนะครับผมนะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ยังเป็นการันตี drop นะครับ ในโหมดปกติเนี่ย โอกาส 50-50 ในโหมดยากการันตี 100% ว่าถ้าเกิดคุณไปห้องเหล่านั้น คุณจะเจอกรอบรูปหรือว่ารูปภาพนะที่เป็นของม่วงหรือทองก็แล้วแต่ แล้วก็มีโอกาสเจอสมบัติทอง สมบัติแดง ไอเทมแดงวางอยู่ในห้องแบบโดดๆเลย หรือว่าพวกกล่องกับตัวของตู้ต่างๆในห้องครับ มีโอกาสที่จะเจอตัวของของทองของแดงสูงมาก ซึ่งที่ผมไปเล่นมาประมาณ 5-6 รอบนะครับผมกับไอ้เจ้าไม้เนี่ย แล้วก็อีกคนนึงนะครับผมก็มีเปิดได้คาถาแดงมาแล้ว แล้วก็มีได้ตัวของกางเกงแดงมาด้วยนะครับ ก็คือโอกาสออกของแดงค่อนข้างสูงเลยก็ว่าได้ครับกับห้องเหล่านั้นนะ แล้วก็ค่อนข้างจะชุลมุน คนไปห้องเหล่านี้กันเยอะกว่าเข้าประตูแดงแล้ว เพราะว่ามันง่าย มันไม่ต้องตีบอสนะครับ แล้วตีบอสก็ค้นคลังสมบัติได้แค่คนละ3ครั้งนะครับผม มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าการที่แค่คุณเอากุญแจม่วงไปวิ่งเข้าเปิดประตู แล้วก็ค้นของเก็บกรอบรูป2อันเนี่ย แค่คุณได้กรอบรูปทองมาอันหนึ่งก็ 15,000 แล้วครับ เก็บมา2อันออกจากแมปเนี่ยก็รอบละ 30,000 แล้วครับผม ใช้เวลาแค่10นาทีหรือไม่ถึง10นาทีครับในการวิ่งเปิดหา กรอบรูปทองนะแล้วก็วิ่งออกเนี่ยก็คือใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่ตกรอบละ 30,000 up นะครับผมซึ่งก็เป็นเทคนิคการฟาร์มเงิน หรือว่าแนวทางการฟาร์มเงินแบบง่ายๆแล้วกันเนาะปัจจุบันตอนนี้ยังทำได้ แต่ในอนาคตตัวเกมจะปรับ rate drop ให้โอกาสทองออกยากขึ้นไหม หรือว่าโอกาส drop ตัวของกรอบรูปเนี่ยจากการันตี 100% จะกลายเป็น 50-50 หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ต้องรอดูกันในตัวของอัปเดตในอนาคตนะครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้ยังทำได้ ใครอยากจะหาเงินตรงนี้ก็เป็นแนวทางดีๆนะครับที่สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ลองไปวิ่งเปิดหาดูแล้วกันนะครับ กับตัวของไอเทมสมบัติประเภทกรอบรูปนะหรือว่ารูปภาพนั่นเอง ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับผมหรือว่าคนที่ไม่รู้และอยากได้แนวทางก็ฝากกันกดไลค์ให้คนไลค์หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ live stream ถัดไปซื้อด้วยบายเจอกันใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย บอกก่อนว่าที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยเป็นอัดหลังจากที่เล่นมาแล้วประมาณ 2-3 วันนะเพราะว่า คลิปมันดองไว้ครับผมไม่ว่างตัดทั้งทีเลยครับก็เลยดองไว้ไอ้ที่เล่นๆนะครับ วัน 2 วันแล้วนะครับ